สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในบรรยากาศของงานศพของคุณพ่อผมนะครับ ก็ this is my father's funeral นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ funeral นะครับ จะเห็นได้ก็คือข้างหลังจะเป็นรูปของคุณพ่อเนี่ยนะครับ เราเลือกภาพนี้ก็เป็นเพราะว่าเป็นภาพที่ คุณพ่อมีความสุขที่สุดวันหนึ่งตอนที่เราได้พาแกไปที่สนามฟุตบอล เลสเตอร์นะครับ เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่เกิดและโต ที่เมืองเลสเตอร์นั่นเองนะครับ So my father was born and he grew up in Leicester and that's why he supports Leicester City ก็คือเป็น คนที่เชียร์ทีมเลสเตอร์ He's a Leicester City supporter <laughs> หลายคนอาจจะถามว่าแล้วทำไมคุณคริสหรือ Ajarn Chris เชียร์ลิเวอร์พูลล่ะครับ ก็เป็นเพราะว่า ตอนเด็กเลยเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ผมมีกับคุณพ่อผมก็เป็นว่า คุณพ่อผมก็จะพยายาม convince นะครับ บางทีไม่ใช่แค่ convince นะครับ convince คือโน้มน้าว แต่จะมีถึงขนาดกับ coax นะ coax coax ก็คือเหมือนกับโน้มน้าวในเชิงกดดันว่า ต้องเชียร์เลสเตอร์นะ แต่ปัญหาก็คือว่าสมัยนั้นเนี่ยนะครับ back then back then คือสมัยนั้น หรือ back in the day ก็คือสมัยก่อนเนี่ย ทีมเลสเตอร์ของคุณพ่อผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน Premier League หรือสมัยนั้นเรียกว่า Division 1 นะครับ ผมก็ไม่รู้จะเชียร์อะไร สมัยยุค 90 กับยุค 80 เนี่ยผมเติบโตในช่วงยุค 80 ผมเกิดในยุค 70 เนี่ย มันก็มีลิเวอร์พูลผมก็เลยเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ แต่สารภาพว่า พอเลสเตอร์ได้แชมป์ในปีนั้นเลยครับ วันนั้นนั่นคือปีที่เลสเตอร์ได้แชมป์นะครับในปี 2016 ก็ได้พาคุณพ่อไปฉลอง นะฮะเป็นความภูมิใจครั้งหนึ่งของครอบครัวเราก็คือได้พาคุณพ่อไป celebrate นะ we celebrated Leicester's victory นะครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็เลยเลือกภาพนี้นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมี วันเขาเรียกว่าเป็นวันฌาปนกิจ หรือภาษาอังกฤษก็คือ cremation นะครับ So there's going to be a cremation นะครับ cremation ก็คือเป็นการเผาศพเนี่ยนะครับ เพราะวันนี้อยากจะมาเล่าสองสามเรื่องนะฮะให้หลายๆท่านได้ทราบนะครับว่า แต่คุณพ่อผมเนี่ยก็ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ he was an English teacher นะครับมา 50 ปี แล้วถ้าใครยังไม่ทราบนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมีเขาเรียกว่าบทเรียนของอาจารย์บรูสที่สอนผมถึงทุกวันนี้ ผมถึงมีวันนี้มาได้นะครับ ในปี 1997 นะครับ in 1997 ในปี 1997 เนี่ย ตอนนั้นประเทศไทยเจอสภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองเหมือนช่วงนี้เลยครับ น้ำมันแพงหุ้นตกนะฮะ แล้วก็มีเศรษฐกิจย่ำแย่กันมาก แล้วคุณพ่อผมเนี่ยกับธุรกิจที่บ้าน ก็คุณพ่อผมก็ทำโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาจีนวันละคำก็คือเจ๊งหรือล้มละลาย So He went bankrupt นะฮะ he went bankrupt ก็คือเจ๊งหรือล้มละลาย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยไม่มีเงินไปเรียนหนังสือต่อนะครับ จะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยที่อังกฤษ In a nutshell หรือ long story short ก็คือเรื่องสั้นๆเลยนะครับ แบบสรุปย่อๆให้ฟังเลยก็คือว่า ช่วงนั้นผมก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อในชีวิต เพราะไม่มีเงินเรียนหนังสือ คุณพ่อผมก็เลยชวนไปเข้าวงการนั่นเองครับ ตอนแรกก็ถามเข้าวงการอะไรครับพ่อ พ่อผมก็เป็นคนที่ sarcastic sarcastic ก็คือประชดประชันเหน็บแนมก็เป็นคนกวนๆพอสมควรนะครับ พ่อผมก็บอกว่าวงการบันเทิงมั้งนะฮะ ผมก็ตกใจแล้วพ่อบอก "Are you kidding? จะบ้าหรือเปล่า วงการสอนภาษาอังกฤษสิ ผมถาม ฮะ พ่อจะชวนผมไปเป็นครูเนี่ยนะครับตอนปี 1997 ผมบอก no และบทเรียนหนึ่งที่ผมจะไม่มีวันลืม และอยากจะมาฝากให้กับทุก ๆ ท่านทราบนะครับ ก็คือพ่อผมจะพูดประโยคนี้เสมอก็คือว่า step out of the comfort zone. Step out of the comfort zone ก็คือก้าวออกจากโซนสบาย step out of the safety zone ก้าวออกจากโซนปลอดภัย ซึ่งตอนแรกผมก็บอก no ก็ยังพูด no อย่างนั้นนะครับ พ่อผมก็ถามทำไมถึงไม่อยากเป็นครูล่ะลูก ผมก็บอกก็มันเป็นอาชีพที่น่าเบื่อ it's boring นะครับ และเป็นอาชีพที่สำหรับคนแก่ it's for old people และอันดับที่3เนี่ยนะครับพ่อผมก็บอกพ่อผมว่าเหมือนกับ you don't make a lot of money เราคงไม่ได้เงินเยอะหรอก พ่อผมพูดประโยคเดียวผมจุกเลยครับ แล้วพ่อผมถามว่า "And how do you think I made the money for you to go to all the top international schools?" ลูกคิดว่าพ่อไปหาเงินมาจากไหน ที่จะมาส่งลูกไปเรียนโรงเรียนนานาชาติที่ดีที่สุดในประเทศไทย ซึ่งผมฟังปุ๊บผมก็อึ้งเลยนะครับ พ่อผมก็บอกว่าถ้าเราทำงานหนัก if you are intelligent ก็คือฉลาด and you are diligent ก็คือขยัน เป็นอีกสองบทเรียนที่พ่อผมพูดเสมอนะครับ ก็คือ you have to be intelligent ต้องฉลาด and you have to be diligent ก็คือต้องเป็นคนที่ขยัน แต่อีกหนึ่ง gent ที่พ่อผมพูดเสมอนะครับ you also have to be a gentleman ก็คือสุภาพบุรุษที่อ่อนโยน พ่อผมก็เลยชวนผมเนี่ยนะครับ ไปเป็นครูแล้วผมก็บอกว่าก็ตอนแรกก็ไม่อยากจะเป็นก็ยัง say no say no จนวันหนึ่งพ่อผมบอกโอเค ถ้าไม่มาช่วยสอนเนี่ยก็ไม่มีอะไรกิน ซึ่งไม่มีอะไรกินจริงๆครับ ตอนนั้นผมกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเผื่อชาติหน้าไว้แล้วเนี่ยนะครับ ช่วงนั้นบ้านไม่มีเงินจริงๆนะฮะดูจากหัวกระบาลได้ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมก็เลยตกลงที่จะไปสอนภาษาอังกฤษกับคุณพ่อผม แล้วผ่านไปแค่เดือนเดียวครับ ผมก็มาค้นหาตัวเองเจอว่า like father like son หรือ the apple doesn't fall far from the tree ก็คือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ผมก็ได้มาเป็นครูแล้วผมก็รู้สึกได้ว่าผมมีทั้ง potential เพราะพ่อผมเป็นคนพูดเองนะฮะว่าบทเรียนต่อไปที่พ่อผมสอนเสมอก็คือ you need to find your potential and your passion แล้วพ่อผมก็ได้ช่วยผมนั้นเจอ potential กับ passion ของผม แล้วพ่อผมหลังจากวันนั้นนะครับ คุณบรูสหรืออาจารย์บรูสเนี่ยก็เป็นคนที่สอนผมเสมอมาว่าจะต้องเป็นครูที่ดีต้องทำยังไงกันบ้าง แล้ววันนี้นะครับก็อยากจะมีอีกบทเรียนหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ พ่อผมพูดเสมอว่า คนที่เป็นครูเนี่ยจะต้องรู้จักการ give advantages to people. Don't take advantage of people. That's for businessmen and for politicians. ต้องขอโทษด้วยถ้าใครเป็นนักธุรกิจหรือนักการเมืองก็ไม่ได้มาว่านะครับ แต่ก็พ่อผมพูดเสมอว่า ถ้าเป็นนักการเมืองหรือจะเป็นนักธุรกิจเราต้อง มุ่งเน้นในการ take advantage of people คือต้องเอาเปรียบคนพอสมควร แต่พ่อผมบอกจะเป็นครู we have to give advantages to people ก็คือ ให้ เปรียบหรือให้ประโยชน์กับคนให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ และนี่ก็คือ legacy ที่พ่อผมก็คือทิ้งมาตลอดให้ผมฝังอยู่ในใจนะครับ สุดท้ายนะครับอีกอันหนึ่งอีกหนึ่งบทเรียนที่ผมจำได้ถึงวันนี้นะครับ ก็คือ มีวันหนึ่งตอนเด็กๆครับ มีนักเรียนหลายๆ คนชอบมาถามผมว่าทำไม Ajarn Chris ชอบสอนแบบราคาถูก ผมไป take course coaching ฮะเขาบอกว่าคุณต้องคิดแพงๆ คุณอยากจะรวย คุณต้องคิดแพงๆนะครับ มีพวกโค้ชดังๆ ที่เขาโหมีเงินเป็น 10 ล้านเขาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณอยากจะรวยคุณต้องสร้างแบรนด์ให้มันแพงๆ แต่ทุกครั้งที่ผมไปเรียนกับพวกคลาสพวกโค้ชมันนั้น มันมาสวนกับสิ่งที่พ่อผมพูดกับผมเสมอครับ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ตอนเด็กๆ มันมีอยู่วันหนึ่งครับที่พ่อผม นั่งเศร้านั่งถอนหายใจกับแม่ผม แล้วก็ดู เขาเรียกว่า tuition fee tuition fee ก็คือค่าเทอมของโรงเรียนนานาชาติ แล้วตอนนั้นเนี่ยนะครับพ่อผมก็เจอภาวะมรสุมก็คือ ไม่สามารถที่สู้ราคาไหวได้ก็คือ he couldn't afford the tuition fee แล้วพ่อผมก็นั่งกลุ้มใจกับแม่ผมมากๆนะครับ แล้วก็ดู tuition fee นะครับค่าเทอมที่แพงมหาศาลของโรงเรียนนานาชาติ และพ่อผมก็น้ำตาไหลแล้วก็ บอกว่า Why does good education have to be so expensive? Why does good education have to be so expensive? แล้วเด็กผู้ชายคนนี้ก็แอบอยู่หลังประตู และเห็นพ่อผมนั่งร้องไห้เนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่มีเงินจะส่งผมไปเรียน ที่โรงเรียนนานาชาติ แล้วก็บอกว่า ทำไม ค่าการศึกษาที่ดีต้องแพงมหาศาล แล้วอยู่ดีครับมันก็ฝังใจผมถึงวันนี้ครับว่า สิ่งที่ผมจะทำตลอดไปเนี่ยนะครับ ให้คุณพ่อผมก็คือเป็นการ ใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ก็คือจะไปตามทางของคุณพ่อผมต่อไป ป๋าบรูสและอาจารย์บรูสของเราก็คือว่า I'm going to live his legacy and live his legend from today onwards และคือ ผมสัญญานะครับว่า ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดก็คือ give advantages to people แล้วก็อันดับที่ 2 ก็คือ พยายามนำการศึกษาหรือความรู้และความดีไปมอบให้กับคนให้เยอะที่สุด ในราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นั่นเองครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นคืนสุดท้ายที่ผมจะได้อยู่กับคุณพ่อผม และพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน cremation แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ส่งพวงหรีดพัดลมมานะครับ ก็คือ เป็น fan wreath นะฮะ wreath ก็คือพวงหรีดก็มาจากภาษาอังกฤษคือ wreath นั่นเองนั่นนะครับ พอคุณพ่อผมก็ได้บอกนะว่า อย่าส่งพวงหรีดมาเลยนี่ก็ต้องขอโทษสำหรับร้านดอกไม้ก็คือ florist shop ทั้งหลายนะครับว่า อยากส่งพวงหรีดก็ส่งต่อไปนะครับ แต่พ่อผมบอกว่า it's a waste of money and it's a waste of flowers ส่งอะไรที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่า คุณพ่อผมเลยบอกว่าเป็นไปเห็นที่งานหนึ่งครับเขาส่งเป็นพวงหรีดพัดลม ก็ขอบคุณมากสำหรับพวงหรีดพัดลมที่ได้มา หลายสิบตัวเลยนะฮะจากหลายๆ ท่านและหลายๆองค์กรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะไปบริจาคนะฮะ ในสิ่งที่คุณพ่อผมอยากจะให้ตลอดไปนะครับ ก็ฝากไว้สุดท้ายนะครับก็คือคุณพ่อผม นะฮะเป็น ผู้ชายที่เกิดมาเพื่อให้อย่างที่สุดเลยครับ แล้ววันนี้ผมก็จะ นำคำสอนแล้วก็นำสิ่งดีๆที่พ่อผมสอนผมมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย มาอยู่ในตัวผมแล้วก็ทำสิ่งนี้ต่อไป ขอบคุณมากนะครับ ทุกๆท่านที่ก็อาจจะกดไลค์หรือแสดงความเสียใจใน Facebook ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page ของ Ajarn Chris Wright หรือว่าเป็นเพจของผมเนี่ยนะครับ ขอบคุณสำหรับ นะครับคำที่แสดงความเสียใจมาให้ขอบคุณนะฮะสำหรับเงินโอ้โหเราได้นะครับได้เงินบริจาคไปทำบุญต่อเยอะมากๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับพวงหรีด ขอบคุณสำหรับกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความรักนะฮะที่มอบให้กับทาง ผมแล้วก็ครอบครัวผม แล้วก็คุณพ่อผมเสมอมาครับ Thank you so much. We love you all, and this is our last night to Dad. So Dad, we hope you rest in peace. Thank you so much for everything, and we will continue your legacy from today. ขอบคุณมากครับ